ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ
นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ แปดสิบสี่กิโลนะครับของราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเดินด้วยตนเองทุกกิโลนะครับ
หนึ่งล้านบาทค่ะ
ของเราช่วยตบมือให้ด้วยนะครับ
นะคะ หนึ่งล้านบาทขอบพระคุณค่ะ
อย่าลงเชื่อมนะครับอย่าลงเชื่อมนะครับวันนี้นะครับกองทัพประชาของเรานั้นพาท่านไปด้วยพี่น้องศรัทธาแรงกล้านะครับผู้ว่าสุขุมพันธ์เป็นภาพหล่อเล็กๆเท่านั้นที่จะเชื่อคุณนะครับจะคิดโครงการเหล่านี้นะครับท่านไม่ใช่นักพูดไม่ใช่นักอีเวนต์นะครับ
นะคะ ท่านแรกค่ะจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะโดยคุณกฤติยาตรุษบรรจงผู้ช่วยผู้จัดการโรงพยาบาลจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท
โอ้โหพอสวนชนะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ถึงแม้จะเป็นผู้นำก็ตาม ขอบพระคุณครับ ผู้ว่าขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะ สวัสดีครับ ที่อยู่บนอาคารด้วยนะครับวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ไพรท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครกำลังเดินผ่านหน้าอาคารของท่านแล้ว ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับ กับภารกิจนะครับพิชิตแปดสิบสี่
สร้างโรงพยาบาลในฝันให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา แปดสิบสี่ กิโลเมตร กับผม สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมนี้นะครับ